รับสมัครงานแม่บ้านทั่วประเทศ สมัครง่ายไม่มีค่าใช้จ่ายในการสมัครงานค่ะ สวัสดีค่ะปุ๊กจากแม่บ้านดีดีเซอร์วิสค่ะ วันนี้ก็จะมาแจ้งงานรายสัปดาห์ทั้งหมด 12 งานนะคะ งานแรกเป็นงานแม่บ้านกึ่งพี่เลี้ยงเงินเดือนอยู่ที่ 14,000 ถึง 16,000 บาทค่ะ สถานที่ทำงานก็จะเป็นไทรน้อย มีกัน 4-6 คนค่ะ ไม่มีสัตว์เลี้ยง ดูแลน้อง 2 คนค่ะ อายุ 3 เดือนแล้วก็ 2 ปี ดูแลในส่วนของน้องทั้งหมด แล้วก็ซักผ้ารีดผ้าทำความสะอาดภายในบ้านนะคะ อยู่ฟรีกินฟรีกับทางนายจ้าง มีวันหยุด 4 วัน มีโอทีวันละ 500 ค่ะ ต่อไปก็คืองานแม่บ้านกึ่งแม่ครัว เงินเดือนอยู่ที่ 13,000 บาทค่ะ สถานที่ทำงานก็จะเป็นหลังเซ็นทรัลพระราม 2 ค่ะ มีกัน 7 คนไม่มีสัตว์เลี้ยง มีแม่บ้านอยู่แล้ว 1 คนค่ะ ต้องการคนที่ทำอาหารไทยได้หลากหลาย ต้องการทำอาหาร 3 มื้อค่ะ ทำหน้าที่ดูแลความสะอาดภายในบ้านค่ะ ซักผ้ารีดผ้านายจ้างต้องการคนที่ไม่กินเนื้อสัตว์นะคะ เพราะว่าที่บ้านไม่ทาน แล้วก็อยู่ฟรีกินฟรีกับทางนายจ้างค่ะ มีวันหยุด 4 วัน มีโอทีวันละ 500 บาทค่ะ ต่อไปก็คืองานแม่บ้านกึ่งพี่เลี้ยงเงินเดือนอยู่ที่ 13,000 จนถึง 15,000 บาท อยู่ที่จรัญสนิทวงศ์67 นะคะ มีกัน 5 คน มีหมา 2 ตัว มีแม่บ้าน 2 คนค่ะ ทำหน้าที่ดูแลน้อง 1 คนค่ะ อายุ 1 ปี 7 เดือน ดูแลในส่วนของน้อง แล้วก็ทำความสะอาดภายในบ้านทั่วไปค่ะ ซักผ้ารีดผ้า มีที่พักให้นอนกับแม่บ้านอีก 2 คน อยู่ฟรีกินฟรีกับทางนายจ้าง มีวันหยุด 4 วัน มีโอทีวันละ 500 บาทค่ะ ต่อไปก็คืองานแม่บ้านกึ่งพี่เลี้ยง เงินเดือนอยู่ที่ 14,000 จนถึง 15,000 บาท อยู่ที่ลาดพร้าว 80 ค่ะ ที่บ้านมีกัน 5 คนค่ะ ไม่มีสัตว์เลี้ยง ขอคนที่ไม่เมารถค่ะ ทำหน้าที่ดูแลน้อง 2-3 คนค่ะ มี 5 ปี 8 ปี แล้วก็ 9 ปีน้องโตหมดแล้ว เน้นทำความสะอาดภายในบ้านทั่วไปค่ะ ซักผ้ารีดผ้า แล้วก็ทำอาหารให้น้องทาน อยู่ฟรีกินฟรีกับทางนายจ้าง มีวันหยุด 4 วัน มีโอทีวันละ 500 บาทค่ะ ต่อไปก็คืองานพี่เลี้ยงน้องค่ะ เงินเดือนอยู่ที่ 14,000 บาท จนถึง 15,000 บาท สถานที่ทำงานก็จะเป็นบางคูวันค่ะ ปทุมธานี ที่บ้านอยู่กัน 3 คนค่ะ ไม่มีสัตว์เลี้ยง ดูแลน้อง 1 คนค่ะ อายุ 10 เดือน ดูแลในส่วนของน้องทั้งหมด แล้วก็อยู่ฟรีกินฟรีกับทางนายจ้าง แล้วก็มีวันหยุด 4 วัน มีโอทีวันละ 500 ค่ะ ต่อไปก็คืองานแม่บ้านไปกลับเงินเดือนอยู่ที่ 15,000 บาท สถานที่ทำงานก็จะเป็นทองหล่อ ที่บ้านอยู่กัน 2 คนค่ะ ไม่มีสัตว์เลี้ยง เข้างาน 9 โมงจนถึง 6 โมงเย็น ทำความสะอาดภายในบ้านทั่วไปค่ะ ซักผ้ารีดผ้า มีวันหยุด 4 วัน มีโอทีวันละ 500 บาทค่ะ ต่อไปเป็นงานคลินิกค่ะ งานแม่บ้านคลินิกนะคะ เงินเดือนอยู่ที่ 13,000 อยู่ที่เตาปูน เป็นคลินิกศัลยกรรมค่ะ ไม่มีสัตว์เลี้ยง ทำความสะอาดทั่วไปค่ะ ภายในคลินิกทุกอย่างเลย แล้วก็อยู่ฟรีกินฟรีกับทางนายจ้าง เพราะว่ามีที่พักให้ มีวันหยุด 4 วัน มีโอทีวันละ 500 ค่ะ ต่อไปก็คืองานแม่บ้านคลินิกเหมือนกันค่ะ เงินเดือนอยู่ที่ 12,000 สถานที่ทำงานก็จะเป็นอยุธยาค่ะ เป็นคลินิกทำฟันไม่มีสัตว์เลี้ยงทำความสะอาดภายในคลินิกทุกอย่างนะคะ ปัดกวาดเช็ดถู มีที่พักให้อยู่ฟรีกินฟรีกับทางนายจ้างค่ะ มีวันหยุด4วัน มีโอทีวันละ500ค่ะ ต่อไปก็คืองานแม่บ้าน และคนขายหมู เงินเดือนอยู่ที่ 14,000 จนถึง 15,000 บาทค่ะ อยู่ที่ปทุมธานี สถานที่ทำงานก็จะเป็นบ้านและร้านขายหมูค่ะ ต้องการผู้หญิง1คนผู้ชาย1คนไม่เอาคู่ผัวเมียนะคะ ผู้หญิงมีหน้าที่ทำความสะอาดภายในบ้านทั่วไปค่ะซักผ้ารีดผ้า ถ้าว่างก็มาช่วยขายเนื้อหมูค่ะ แล้วก็ผู้ชายมีหน้าที่ยกหมูจัดร้านแล้วก็ขายเนื้อหมู อยู่ฟรีกินฟรีกับทางนายจ้างค่ะ มีวันหยุด4วัน มีโอทีวันละ500 บาทค่ะ ต่อไปก็คืองานแม่บ้านกึ่งคนดูแลผู้สูงอายุเงินเดือนอยู่ที่ 15,000 บาท อยู่ที่ท่าดินแดงค่ะ มีนายจ้าง2คนค่ะ ไม่มีสัตว์เลี้ยง ผู้สูงอายุผู้หญิง1คนค่ะ ช่วยเหลือตัวเองได้บ้าง ดูแลทุกอย่างในเกี่ยวกับผู้สูงอายุเลย แล้วก็ต้องนอนกับผู้สูงอายุเลยค่ะ ทำความสะอาดภายในบ้านทั่วไปด้วยซักผ้ารีดผ้าค่ะ มีที่พักให้อยู่ฟรีกินฟรีกับทางนายจ้าง มีวันหยุด4วัน มีโอทีวันละ500ค่ะ ต่อไปก็คืองานแม่บ้านกึ่งพี่เลี้ยงเงินเดือนอยู่ที่ 14,000 จนถึง 15,000 บาท อยู่ที่นนทบุรีค่ะ มีกัน5คนค่ะ ไม่มีสัตว์เลี้ยง ดูแลน้อง1คนค่ะ อายุ3ปี ดูแลในส่วนของน้อง แล้วก็เน้นทำความสะอาดภายในบ้านทั่วไปค่ะซักผ้ารีดผ้าอยู่ฟรีกินฟรีกับทางนายจ้าง มีวันหยุด4วัน มีโอทีวันละ500ค่ะ และงานสุดท้ายค่ะ เป็นงานแม่บ้านทั่วไป เงินเดือนอยู่ที่ 12,000 ค่ะ อยู่ที่บางบัวทอง ค่ะ มีนายจ้าง4คนค่ะ ไม่มีสัตว์เลี้ยงทำความสะอาดภายในบ้านทั่วไปค่ะซักผ้ารีดผ้า อยู่ฟรีกินฟรีกับทางนายจ้าง แล้วก็มีวันหยุด4วัน มีโอทีวันละ500 บาทค่ะ และหากใครกำลังสนใจงานอยู่นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาสอบถาม หรือเข้ามาสมัครได้ที่จรัญสนิทวงศ์82/1 ได้เลยค่ะ เปิดให้บริการทุกวันไม่มีวันหยุดตั้งแต่ 8:30 นจนถึง 6:30 นค่ะ ค่ะ แล้วมีงานดีๆแบบนี้เดี๋ยวมาบอกต่ออีกนะคะ สวัสดีค่ะ
ทุกจานไม่กา อ่านคนชิสเซทุกปันใจ ให้แม่มาดูคืนนี้ให้มีอำไพคา